สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำดอกรักกันนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปพวงมาลัยนะคะ ซึ่งเราทำดอกจำปาไปแล้ว ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำดอกรักกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกรักที่เราทำไว้แล้วนะคะ มีทั้งหมด 5 กลีบด้วยกัน อันนี้มันเป็นสีขาว เดี๋ยวเราจะใช้สีเขียวนะคะ ในการสาธิตถักให้ดูเพราะพื้นเราเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ก็คือดอกรัก นะคะ ที่เราถักแล้วเราก็จะนำมาร้อยเป็นอุบะแบบนี้นะคะ โอเคงั้นเรามาดูวิธีการถักกันเลยค่ะ เราจะถักคล้ายๆดอกจำปานะคะ เราจะถักเป็น 5 กลีบ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาเย็บติดกันนะคะ นี่ก็คือ นี่นะคะ แล้วก็ ทำเหมือนกันแบบม้วนมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือดอกหรือกลีบที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว เราใช้เบอร์4นะคะ โครเชต์เบอร์4 เสร็จแล้วเราก็พันไหม นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จเราก็ถักโซ่ทั้งหมด 7 ครั้งด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เมื่อได้ 7 ครั้งแล้วนะคะ ให้เรา พลิกกลับลงมาแทงที่โซ่ที่4นะคะ เราจะเว้นไว้ 3 โซ่ที่4 แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันมีติ่ง เหมือนกับให้มันมีติ่งๆแบบนี้นะคะ ด้านล่าง เสร็จแล้ว หลักถัดไปนะคะ เราก็จะถัก X นะคะ ก็คือแทงลงไป แล้วก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ พันแล้วก็ดึงมาแบบนี้เลยนะคะ หลักถัดไปนะคะ เราจะพันไหมก่อน แล้วเราก็จะแทงลงไป แล้วก็จะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็พันไหม เสร็จแล้วก็ดึงทะลุมาทั้ง3ช่องเลย นะคะ หลักถัดไปนะคะ เราก็พันไหม เสร็จแล้วเราก็แทงลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ มันจะได้3ช่อง 3ห่วงแบบเมื่อกี้นะคะ แต่อันนี้เราจะพันไหมครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะ ผ่านลอดมันมา2ช่องก่อนนะคะ มันก็จะเหลืออีก2ห่วง 2ช่องด้วยกันอย่างนี้นะคะ เราก็พันแล้วก็ ทำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็จะดูเหมือนเราจะได้ส่วนที่โค้งตรงนี้แล้วก็สูงขึ้นไปแบบนี้นะคะ เสร็จเราก็แทงลงไปในช่องนี้เลยนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ทำหลักถัดไปเลยค่ะ ถักโซ่7ครั้งด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จเราก็ พลิกกลับมาแทงลงตรงช่องที่4นะคะ แทงไปลงช่องที่4แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปช่องถัดไปก็คือถัก X นะคะแทงลงไป แล้วก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาพันแล้วก็ดึงมาอย่างนี้เลยนะคะ ช่องถัดไปเราพันก่อนนะคะแล้วก็แทงลงไปแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็พันไหมอีก1ครั้งแล้วก็ดึงทะลุมาเลยทั้ง3ช่อง ช่องถัดไปช่องสุดท้ายนะคะพันแล้วเราก็แทงลงไป เราก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ไปพันไหม ลอดมา2ช่องนะคะให้เหลือ2ช่องแบบนี้เราก็พันไหมครั้งหนึ่ง เราก็ดึงมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ พลิกกลับไปในช่องใหญ่นะคะแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะเราจะทำทั้งหมด5ครั้งด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้เนาะ5ครั้ง นี่นะคะ ได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บ เวลาเราทำเสร็จ5กลีบแล้วนะคะให้เหลือไหมนี่ไว้ยาวๆเลยนะคะ เราก็ สอนเข็มเข้าไป นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ท้ายตัวนี้เราสามารถดึงได้อย่างนี้นะคะเมื่อได้มาอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ไหมอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาเราเย็บเนี่ยเราจะพลิกอย่างนี้นะคะ จับพลิกอย่างนี้นะคะ เราจะเย็บส่วนด้านในมันด้านนี้นะคะ ให้ติดกับอีกกลีบหนึ่งอย่างเช่นกลีบนี้นะคะอย่างเช่นกลีบนี้ เราก็จะแทงออกไปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เอากลีบหลังนี้นะคะ บิดลงมาแบบนี้นะคะ คือเราจะมาเย็บเราจะมาแทงตรงส่วนนี้นะคะ เห็นไหมคะมันกลีบมันก็จะบิดลงแบบนี้นะคะมันจะบิดลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะคะ กลีบนี้เราก็บิดลงอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้สอดแทงเข้าไปตรงนี้นะคะ กลีบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันพลิกมันขึ้นอย่างนี้นะคะ เราจะแทงส่วนด้านล่างแบบนี้ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะคือให้เราดึง มันลงด้านล่างแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ดึงมันลงด้านล่าง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บ ติดกันเงี้ยนะคะ ให้รอบนะคะ แล้วเราก็จัดมันนิดนึงนะคะ เย็บให้รอบให้มันติดกันนะคะ ค่อยๆเย็บ เราก็จะได้รูปทรงมันออกมาแบบนี้นะคะ เราค่อยๆเย็บนะคะ ค่อยๆจัดทรงมันไป เราก็หาวิธีนะคะ เย็บให้สวยนะคะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ดอกรักออกมาแล้วนะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ เราก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ดอกรักเอามาไว้ ร้อยมาลัยแบบนี้แล้วค่ะ เป็นดอกๆแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ